พรุ่งนี้วันศาสตร์จีนเราจะมาทำขนมเข่งกันค่ะ อุปกรณ์มีหม้อ ถ้วยใส่น้ำมันมะพร้าวค่ะกระทงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกระทง วัตถุดิบในการทำขนมเข่ง มีแป้ง มีแป้งเท้า แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทรายขาว แปะก๊วย แล้วก็กะทิค่ะ ของที่ต้องใส่มีแป้งเท้าสองขีด น้ำตาลทรายเจ็ดขีด แป้งข้าวเหนียวหนึ่งกิโลค่ะ
อืมโอเค
น้ำกะทิห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ แต่เราจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อน เสร็จแล้วคนให้เข้ากันค่ะ
อันนี้ทำอะไรอยู่คะกำลังทำอะไรคะ
กำลังคนเนื้อ
กำลัง
นวดแป้งใช่ไหมคะ
คนนวดแป้งให้นะ
เออ มันเริ่มละลายหมดหรือยังคะ
กำลัง
เริ่มละลาย
โอเค
แต่ก็ยังเจอแป้งอยู่
อ่ามือล้างกันเรียบร้อยนะคะ
ล้างแล้ว
โอเค
เมื่อกี้หนูเพิ่งล้างมาเองแล้วก็เดินออกมา
โอเคค่ะ เยี่ยมค่ะ
อยากใช้สองมือ
หยิบกระทงแล้วก็เอาน้ำมันมะพร้าวมาทาข้างใน
อืม เพื่อที่เวลาเสร็จแล้วจะได้ไม่ติดเนาะ
อืม
อืมทำเยอะไหมคะ
ก็ทำเยอะอยู่
ให้เต็มเลยไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องเต็มก็ได้
ก็ได้
อืม
นะ
อันนี้แป้งที่เรานวดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
มันก็จะหนืด
ใช่
เตรียมหยอดใช่ไหมคะ
หนืด ก็จะเหนียวนิดหน่อย
อืม
มีความเหนียวก็
น่ากินมากเลยนะ
มันก็จะมีความเหนียวหนืดนุ่มๆ
แดดลงพอดีนะคะ
อืม
เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอขยับมุมหน่อย อ๋อ
อ่า หลบแดด
ทาอะไรคะ ทาน้ำมัน อย่าทาเยอะมากนะคะ
ทาน้ำมันมะพร้าว อันนี้เยอะแล้วเนี่ยเนี่ย
ไม่พอไหม
อืม แล้วก็วางค่ะ เคลือบเคลือบค่ะ ทาแบบเคลือบเคลือบเข้าใจนะคะ ดูพี่ปันเป็นตัวอย่างลูก อืม อันนี้คือแป้ง ที่เรานวดไว้แล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณอย่างนี้
ต่อไปหยอดแป้งเศษสามส่วนสี่ ของถ้วยกระทง
กระทงหยอดแป้งใส่กระทง อืม มันมีไส้ ยากไหมคะ อืม เก่ง
ขั้นตอนต่อไปเอาแปะก๊วยโรยนะคะ ไปสามรส
ตอนนี้เราทำอะไรคะ เรียกว่าอะไร เม็ดอะไรคะ แปะก๊วย
ต่อไปตั้งน้ำให้ร้อนและยกขนมเข่งที่หยดไว้ มาหนึ่ง จากนั้นก็รอสามสิบนาทีค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนำสีผสมอาหารสีแดง บรรจุลงไปตรงขนมเข่ง ให้แม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกสาวบอกว่าทำเอง ใส่แปะก๊วยทำให้รสชาติดูหนึบขึ้น และแป้งดีมาก มันทำให้ขนมเข่งที่น่าเบื่อ เป็นขนมเข่งที่ ตื่นตาตื่นใจ